ถ้าเราสามารถที่จะสำรวมระวังได้จะเป็นพระก็ดีจะเป็นโยมก็ดีถ้าท่านไม่สำรวมไม่ระวังไม่มีศีล ไม่อยู่ในกฎในระเบียบ ท่านก็จะกลายเป็นคนไม่เรียบร้อยท่านก็จะกลายเป็นคนไม่งาม ความไม่งามเนี่ยมันจะมีผล ทำให้เกิดความแบบน่ารังเกียจ ไม่น่าดู ยิ่งถ้าเราไปล่วงเกินอะไรที่เป็นบาปเป็นกรรมเป็นสิ่งที่ไม่ดี สิ่งเหล่านั้นมันอาจจะมองไม่เห็น ไม่งาม ทางจิตใจเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบโกหกใครไม่ได้ พวกเราบางคนอาจจะข้างนอกดูดีใส่เสื้อผ้าแต่งหน้าแต่งตาสวยงาม อาตมาจึงมีสโลแกนที่สั้นว่า แต่งตัวงามแต่น้ำไม่อาบ ขออภัยนะ คือแต่งตัวงามงามแต่ว่าน้ำไม่อาบข้างในมันเหม็นข้างในมันเน่า คือบางคนข้างนอกนี่ทำดีเหมือนคนยอมรับเหมือนคนเคารพแต่ข้างในมองเข้าไปในจิตใจเราเนี่ย มีแต่อะไรที่แบบ ไม่ดี เบียดเบียนเอาเปรียบเห็นแก่ตัว หรือว่าอะไรที่แบบผิดศีลผิดธรรม ฉะนั้นเราจะต้องงามข้างนอกก็งามด้วยกิริยาอาการด้วยคุณงามความดีงามข้างในก็งาม ในการที่เราจะต้อง เว้นบาปในการที่เราจะต้องละชั่ว เพราะว่าสิ่งเหล่านี้คนอื่นจะรู้ไม่รู้เราก็จะรู้ด้วยตัวของเราเอง วันสุดท้าย คนอื่นเขาอาจจะไม่รู้ว่าเราทำชั่วคนอื่นเขาอาจจะไม่รู้ว่าเราทำไม่ดีแต่เราเนี่ยเวลาเราจะตายเนี่ย สิ่งที่เราได้ทำมามันอยู่ในจิตใจเราวันนั้นใครก็ช่วยเราไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ทำสิ่งที่ดีงามไม่ได้ทำสิ่งที่มีคุณค่า ฉะนั้นอยากให้ชีวิตงามต้องมีศีลนะต้องเว้นบาปต้องละชั่วต้องสำรวมระวัง สุดท้ายเนี่ย ชีวิตเราจะทำอย่างไรให้มันง่าย ให้มันไม่เหนื่อยไม่ให้มันทรมาน ไม่ให้เหมือนถูกบีบคั้น ชีวิตเราจึงต้องมีธรรมะ ชีวิตเราจึงต้องมีปัญญา ชีวิตเราจึงต้องรู้จักปล่อยวาง ถ้าเราไม่รู้จักปล่อยวางเนี่ย เป็นคนที่น่าสงสารมากเลย อาตมายังพูดบ่อยๆว่า คนมีธรรมะนี่เป็นคนที่โชคดีมากท่านลองพูดว่า คือถ้าใครมีธรรมะนี่โชคดีมากเลยเพราะอะไร คือเรื่องไม่น่าทุกข์ เขาก็จะแบบ ไม่สนใจเลย แต่คนบางคนไม่มีธรรมะนี่ไม่น่าทุกข์ก็ทุกข์ เรื่องไม่เป็นเรื่องก็เป็นเรื่อง เรื่องคนอื่นเขาบอกว่าโอ้ยแค่นี้เองแต่เราไม่มีธรรมะหรอกไม่ได้ไม่ยอม บางคนแบบเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องไม่เป็นเรื่องกลายเป็นเรื่องที่ทำให้เราเหนื่อยทำให้เราเสียเวลาให้อภัยไม่ได้ ทำใจไม่ได้ปล่อยวางไม่ได้ใครเป็นทุกข์ที่นี่เราเนี่ยเป็นทุกข์ ฉะนั้นถ้าเราอยากมีความแบบ สบายง่ายๆเราจึงต้องมีธรรมะ ที่จะนำให้ชีวิตเราเนี่ยรู้จักปล่อยวาง รู้จักที่จะให้อภัย ทำชีวิตให้มันง่ายขึ้น ชีวิตเราเนี่ยไม่มีเวลาพอที่จะไปโกรธใครนานๆเกลียดใครนานๆได้ ไม่มีเวลาที่จะไปอิจฉาริษยาใคร ไม่มีเวลาที่จะไปอาฆาตพยาบาทใครนานๆเพราะอะไร มันทำลายความสุขเรา เวลาที่เราจะทำความดีเวลาที่เราจะสร้างคุณค่าเนี่ยบางทีมันยังไม่พอ คือเรื่องของเราก็เยอะมากอยู่แล้ว ถ้าเราจะไปเอาความไม่ดีความชั่วของคนอื่นเนี่ยมาทำให้ตนเองแบบเป็นทุกข์เสียเวลาเนี่ย เราน่าสงสารมาก ฉะนั้นถ้าเราสงสารตนเองเนี่ย ท่านอย่าเอาความดีของคนอื่นมาทำให้ตนเองเป็นทุกข์ อันนี้เราฟังแล้วท่านต้องคิดนะ คือบางคนเห็นคนอื่นทำดีคนอื่นได้ดีเป็นทุกข์กับเขา อิจฉาเขา มีความรู้สึกเหมือนกับทรมานเขาได้ดีเขาเจริญ ท่านเหนื่อย ท่านทรมานและท่านรู้ว่าท่านโง่มาก ขออภัยที่ใช้คำนี้อาจจะดูไม่สุภาพท่านโง่ยังไงแต่ท่านจะอนุโมทนาแต่ท่านจะดีใจศึกษาว่าเขาสำเร็จอย่างใด ได้ประโยชน์อย่างไรท่านไม่อิจฉาเขา เขามีความสุขเขาเจริญแต่ท่านกลับมีความทุกข์ทรมาน ใครโง่เนี่ยเราเนี่ยโง่ แล้วเราไม่ได้ทำความชั่วกับเขา เราจะไปเอาความชั่วของคนอื่นมาทำให้ตนเองต้องเป็นทุกข์ มีสองเนี่ย คือว่าคนเห็นคนอื่นทำชั่วเห็นคนอื่นทำไม่ดีเก็บมาหมด เหมือนกับไปเที่ยวเก็บความชั่วของคนอื่นมาใส่ใจตนเอง ไปมาตนเองก็เลยมีแต่ความชั่วเต็มใจเต็มความรู้สึกคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ถูกคนนั้นก็เป็นอย่างนั้นคนนี้ก็เป็นอย่างนี้ไปไหนก็เหนื่อยอยู่ที่ไหนก็เหนื่อยเพราะเราเอาสิ่งที่ไม่ดีมาใส่จิตใส่ใจของพวกเรา ฉะนั้นชีวิตเราจะง่าย เราจึงต้องมีธรรมะ มีปัญญา รู้จักปล่อยวางรู้จักให้อภัย รู้จักทำใจ ถ้าเราสามารถที่จะปล่อยวางได้ให้อภัยได้ เรื่องใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเล็กเรื่องไม่เป็นเรื่องเราไม่ได้ไม่ได้ให้ค่าไม่ได้สนใจชีวิตเราก็จะง่ายขึ้นแล้วการปฏิบัติธรรมเนี่ยท่านอย่าคิดว่าต้องมาบวชเป็นพระต้องมาบวชอยู่วัดต้องมาถือศีลแปดอย่างเดียวไม่ใช่ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่ง การปฏิบัติธรรมอยู่ที่ไหนอยู่ที่ตัวท่าน อยู่ที่กายที่ต้องสำรวมระวังที่ต้องทำดีอยู่ที่วาจาอยู่ที่ใจอยู่ที่บ้าน ถ้าท่านจะทำความดีกับคนอื่นมากขนาดไหน ถ้าท่านอยากไปปฏิบัติธรรมอยู่วัดขนาดไหนท่านไปบ้าน ท่านไม่รับผิดชอบครอบครัวท่านไม่ดูแลพ่อแม่ ท่านไม่แบบมีน้ำใจกับลูกน้องกับเพื่อนกับพี่กับน้องแสดงว่าท่านไม่ได้ปฏิบัติธรรมที่แท้จริง ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมท่านไปปฏิบัติธรรมที่บ้านท่านเพราะว่าที่บ้านท่านท่านอยู่ด้วยกันนานที่สุด ปฏิบัติธรรมกับพ่อแม่ดูแลตอบแทน ปฏิบัติธรรมกับครอบครัวภรรยาสามีเคารพให้เกียรติดูแลกัน ดูแลลูกหลานดูแลพี่น้องดูแลบริวารถ้าท่านสามารถดูแลเขาได้เขาก็จะดูแลท่าน การไปอยู่ร่วมกันก็จะเกิดความสุขเกิดความสามัคคีเกิดความเจริญ สิ่งเหล่านั้นก็จะไปลดความทุกข์ไปดับทุกข์ไปแก้ปัญหา ทำให้เราไม่ต้องไปเหนื่อยไปเสียเวลาไปแบบมีความทุกข์มีอะไรแบบต้องขัดแย้งต้อง อะไรที่มันทำให้เราแบบมีความทุกข์มีปัญหาในการเป็นอยู่ร่วมกัน ฉะนั้นกลับไปปฏิบัติธรรมที่บ้านที่ทำงานกับทุกคนที่ท่านเกี่ยวข้องอาตมาใช้เวลาเกินมาหน่อยหนึ่ง ขออภัยท่านทั้งหลายด้วยนะ กราบขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายอีกครั้งหนึ่ง ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคน ขออ้างอิงอำนาจบุญกุศลคุณงามความดีที่พวกเราทั้งหลายปฏิบัติได้เป็นเครื่องเกื้อหนุนส่งเสริมอำนวยผลดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้มั่นคงในพระรัตนตรัยมั่นใจในคุณค่าที่พวกเราได้นำพา ในการประพฤติในการปฏิบัติในพระพุทธศาสนา เชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีเชื่อว่าการปฏิบัตินี้จะนำให้เราเกิดความสุขถึงที่สุดคือนำเราไปสู่ความพ้นทุกข์ในปัจจุบันนี้ให้มากที่สุด ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในคุณงามความดีในหน้าที่การงานจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอพวกเราได้ตั้งจิตอธิษฐาน น้อมถวายบุญกุศลนี้เป็นพระราชกุศล ถวายเป็นพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวขอพระองค์ทรงพระเจริญทรงพระเกษมสำราญทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานเป็นร่มโพร่มไทรของพระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดกาลนานด้วยเทอญ
สาธุ
ที่เอาไม้ให้หลวงพ่อเล็กหนึ่งหลวงพ่อได้นำ